มูไนท์ไปทำบุญ
มาถึงที่เราเลยมาถึงสตูดิโอเลยนี่
โอ้โห ไหนเกี่ยวกับบุญยังไงไปดูหน่อย
นี่ไง เริ่มจากหน้ารถก่อนพุทโธธัมโมสังโฆ
พุทโธ อ่า
นะฮะนี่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 พระสงฆ์สามเณรแม่ชีนิมนต์นั่งฟรีครับเอาเราเข้าไปดูข้างในก่อนได้ไหมฮะ
อ่าเชิญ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 
เอาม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 านี่
ครับครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับครับเชิญครับไปทุกที่ครับ
นี่
พี่เดียว
ไหนขอ นี่โอ้
ใช่ไหมฮะ
คุณหนุ่ม
ครับครับสวัสดีครับ
คุณหนุ่มมาดูข้างใน
อ่ามาดูมาดู
เงินไม่สำคัญเสมอไป
อ่า
เงินซื้อเตียงนอนได้แต่ซื้อการนอนหลับอย่างเป็นสุขไม่ได้
พี่ทำไว้ทำไม
ครับผมก็เป็นบทเตือนใจเวลารถติดมากๆอ่ากลางวันอย่างนี้บางจุดนี่ติดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงผู้โดยสารก็ แหงนหน้าขึ้นไปอ่านไปอะไรอย่างนี้ก็เพลินๆครับก็
อืม
ฮะ
แปะไว้เป็นเตือนใจแล้วให้อารมณ์เย็นครับ
อ๋
ครับ
คุณดูนะฮะจะมีส่
อ
<laughs>
วนใหญ่เป็นของท่านพุทธทาสภิกขุถูกต้องไหมฮะ
ครับ ครับผมครับครับ
จะมีเยอะแยะเลยสำนึกวันเกิดเตือนตน
ครับ ครับ
คือนอกเหนือจากคำดีๆที่พี่ติดไว้ในรถแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีเรื่องราวของการให้นั่งรถฟรีนี่คือการทำบุญอย่างหนึ่งที่คุณประดำบอกมาว่าทำบุญเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปวัดอย่างเดียว
ครับผม ครับผม
อยู่บ้านหรือขับรถก็ทำได้
ครับผมครับ
ขออนุญาตเชิญพี่ลงไปนั่งคุยกันได้ไหม
ได้ครับผมครับครับครับผมครับ
นะฮะอ่ะโอเคเชิญเชิญเชิญ
ไปเราไปกันเลยไปอ่ะไป
อ่ามามามา
ขออนุญาตพูดคุยด้วยหน่อยฮะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ครับผมครับครับ
ตรงกลางเลยครับ อ่ะคุณประดำเชิญ
ฮะ
โอเค
สวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันนะครับคุณสุวรรณ
สวัสดีครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดี
ฉัตรพรหมชาติสวัสดีฮะ
หรือพี่เดียว
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
อ่า
ต้องถามอย่างนี้ก่อนเลยดีกว่าว่าตอนนี้คนทั่วประเทศน่าจะรู้จักแท็กซี่คันนี้แล้วล่ะเราขอเรียกว่า Taxi ใจบุญคำถามว่าแท็กซี่คันนี้ของตัวเองหรือเช่ามา
อ่าเป็นรถตัวเองได้มาห้าปีกว่าแล้วครับ
ได้มาห้าปีกว่าแล้วตัวพี่เองเหตุเพราะอะไรทำไมถึงจะต้องนิมนต์พระกับแม่ชีคนป่วยคนตาบอดคนเจ็บทำไมต้องให้เขานั่งฟรี
ครับ ครับครับ ก็ยิ่งให้เหมือนยิ่งได้
โอ้ตาย
ครับ
โอ้โห
<laughs> บางครั้งท่านลงเสร็จแล้วได้ญาติโยมต่อเลยบางทีเขานั่งไปไกลๆทีทั้งไปทั้งกลับคือพระให้เนี่ย
ไปส่งพระ
ผมไม่รับผมบอกท่านว่าอธิษฐานจิตครับแต่ถ้าญาติโยมทั่วๆไปที่ปกติที่มานั่งรถผมเนี่ย
ครับ
ส่วน
ระยะทางไกลมั่งใกล้มั่งแต่บางท่านนั่งไปใกล้ๆอย่างเงี้ย มิเตอร์ขึ้นไม่ถึงร้อยให้มาห้าร้อยก็มี
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
ครับเขาบอกว่าขอร่วมโมทนาบุญกับเซิร์ฟเซิร์ฟเฟอร์ที่ทำด้วย
วันวันหนึ่งนี่มีพระ
ครับ
คนพิการคนตาบอดหูหนวกขึ้นรถทุกวันเลยป่ะฮะ
มีทุกวันครับบางครั้งนี่ผู้พิการที่ผมช่วยเนี่ยก็ต้องอุ้มตั้งแต่เตียงในบ้าน ลงรถเข็นแล้วก็เข็นไปแล้วอุ้มขึ้นรถอีกทีบางท่านนี่คือเดือดเดือดร้อนจริงๆครับเพราะบางคนนี่เป็นมานานมากบางคนนี่คนที่เคยเขาเรียกว่าอุ้มเขาอยู่ประจำเนี่ยซึ่งเป็นพ่อเนี่ยก็ตายไปแล้ว
อืม
ครับบางคนนี้ก็เรียกว่าแม่เนี่ยก็แก่มากแล้วก็ไม่มีแรงทีนี้ผมเวลาเจอเคสอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วที่นั่งรถเข็นหรือว่าครึ่งท่อนนี้ใช้ไม่ได้หรือไม่มีความรู้สึกอ่ะผมจะขออนุญาตเขาคือจะอุ้มขึ้นรถอย่างครับผม
แต่เห็นบอกว่าครั้งหนึ่งเคยรับผู้โดยสารมาเนี่ยแทนที่จะได้เงินจากเขากลับกลายเป็นต้องเสียเงินให้เขาอีก
ครับ ใช่ครับผมกับกายต้องเสียเงินครับเพราะว่าพอรับเขาปุ๊บเป็นผู้หญิงนะครับก็มาถึงนั่งข้างผมก็ขับไปได้หน่อยเดียวเขาร้องไห้น้ำตาพรั่งพรูออกมาตามแก้ม ผมก็เลยถามว่าเอ้าเป็นไรน้องทำไมร้องไห้มีอะไรเหรอสามีหนูประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
อืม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 
แล้วก็เงินก็จะซื้อนมให้ลูกก็ไม่มี ผมเพิ่งหาเงินได้สี่ร้อยกว่าบาท
อืม
กลัวว่าเขาจะไปโดดน้ำตายผูกคอตายก็เลยให้เขาไปสี่ร้อย ครับ
อ๋อ
ก็
อืม
เดี๋ยวเราหาใหม่ได้
อืมอืม
ครับ
เห็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะคนเราเนี่ยจิตใจนอกจากเป็นกุศลแล้วเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยอยากจะช่วยเหลือ
อืม
ครับ
คนยังไงคุณจึงขั้นไปฝึกอบรมวิธีการช่วยเหลือหรือการปฐมพยาบาลเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ครับผมครับบางครั้งไปเจอเหตุที่รุนแรงเนี่ย
อืม
ปกติถ้ารถทั่วๆไปไม่กล้าจอดขวางนะแต่เราเรากล้าที่จะจอดขวางเพื่อกันให้ไม่ให้เหยียบซ้
อืม
อ๋อ
ำแล้วก็แจ้งไปหนึ่งสองห้าห้า
อืม อืม
โทรฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแป๊บเดียวรถกู้ภัยก็มาพอกู้ภัยมาเราก็ทำหน้าที่คือไปต่อก็ยก
อ๋อ
หน้าที่นี้ให้แก่กู้ภัยไป
คือคุณทำอย่างนี้ทุกวันเหรอ
อืม ทุกวัน
ทุกวันครับบางครั้งก็ไปเจอรถเสียเหมือนบางครั้งไปพัทยาระหว่างทางที่ไปเนี่ย
ก็ต้องมาช่วยเขา
บางครั้งได้ช่วยถึง สี่คันก็มี
อ่ะ
ครับ
ทีนี้เห็นบอกว่าในบางครั้งเนี่ยคุณเวลามีผู้โดยสารขึ้นมาแล้วคุณเห็นเขากำลังเหม่อลอย
<laughs> ครับ ครับ
คุณท่องบทสวดให้เขาฟังอีก
ครับผมครับ
คุณท่องให้มดดำฟังหน่อยอ้าวเชิญ
ครับ <laughs> เช่นว่าชีวิตเรายามที่มีเจออุปสรรคใช่ไหมฮะเขาบอกว่า มารไม่มีบารมียิ่งไม่แก่จะมีแต่ถอยถดหมดความหมายไม่มีพลังสร้างวิบากได้มากมายหรือสอบไล่ให้เราเข้าใจตัวมารยิ่งมีบารมียิ่งแก่กล้ายิ่งลุดหน้าสามารถในธรรมทั่วสร้างวิบากได้มากมายไม่เนียนัวให้ดอกบัวเบ่งบานสถานสะเทือนแล้วประหัตประหารมารร้ายให้ตายเตียนได้แนบเนียนไม่มีอะไรเหมือนเมื่อมารมีก็เหมือนมารมาตักเตือนให้พบเงื่อนงำกล้าฆ่ามารเอง
อืม เออ
พ่วง เนี่ย
เออ
คือพอพี่ท่องไปอย่างนี้เสร็จแล้วผมถามหน่อยคนที่เขานั่งมาเขาไม่งงอ่ะ
เขาอืม
<laughs> ก็บางครั้งเจออุปสรรคหรือเจออะไรที่ทุกข์ใจมากๆเขาก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ
เขางงไหม
สบายใจขึ้น
อ่ะ
สบายใจขึ้น
ก็เหมือนมีมารมาทดสอบจิตใจ
จริงๆวันนี้ถามจริงๆเถอะถ้าสมมติวันนั้นทั้งวันเลยเนี่ย คุณจะต้องไปช่วยเหลือคนหมดเลยอะ เงินตัวเองไม่คิดอยากจะร่ำอยากจะรวยไม่คิดอยากจะมีบ้านมีรถหลังดีๆขับกับเขาไม่ต้องมานั่งลำบากลำบนขับแท็กซี่อย่างงี้ไม่คิดมีบ้างเหรอ
ก็มองว่าอาชีพแท็กซี่เนี่ย ทำชาตินี้คงไม่รวย คิดว่านะ แต่เราก็ทำยังไงให้มันอย่างมีความความสุขทุกวันวันนี้ได้น้อยพรุ่งนี้ลุยใหม่วันนี้ได้เยอะเผื่อวันหน้าเจ็บป่วยไม่สบายแต่ถ้าเราตั้งเป้าไว้ว่าต้องได้เท่านั้นต้องได้เท่านี้มันเป็นทุกข์นะครับ
อืม จำไว้ครับคุณโทษนะครับผมถามหน่อย
ตายฉันอายเลยอ่ะ
อายไหม
โอ้
อายนะ
ขึ้นมาแล้วบางคนเนี่ยอาจจะมีของแจกแถมให้เขาฟรีๆอีกด้วย
ก็มีครับบางครั้งเองเป็น
ขอผมดูหน่อยมีอะไรให้อะไร
หนังสือธรรมะบางครั้งนี่จะเป็นในท้ายรถปกติจะเยอะมากนะครับแต่บางครั้งคนที่สนใจฮะ ขึ้นมาแล้วชอบผมก็จะแจกเป็นหนังสือธรรมะ
อ่ะให้มดดำให้มดดำเล่ม
อืม
อะไรเงี้ยครับครับ
เอามดดำเอาเล่มนี้แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
<laughs> ส่วนส่วนอันนี้เป็นสมุดบันทึก
มดดำเอาเล่มนี้ อะไรฮะ เหรอ
ผู้พิการ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ผมว่าอันนี้เหมาะกับมดดำมาก
<laughs> คือต้องลำดับคิวครับ
ไหนขอดูหน่อยคิวนี้ยาวไปถึงไหนแล้วฮะ
อันนี้
คิวนี้ก็มีตอนแรกๆผมก็จะจดแบบหน้าเดียวกัน สองสาม เจ้า
อืมอืมอืม
พอตอนหลังผมงงของผมเอง
อ่ะผมขออนุญาต
ผมก็เลยเปลี่ยนมาจดหน้าละเจ้า
อันนี้ผม
หน้าละหนึ่งเจ้า
ละเจ้า
เมื่อก่อนจะจดอย่างนี้นี่
<laughs> ครับ
ถามจริงๆเถอะความสุขอยู่ตรงไหนกับการทำอย่างเงี้ย
ผมไม่จดอย่างนี้
ความสุขใช่ไหมครับคือมันเวลาเราได้ทำหนึ่งมันเกิดปิติในใจทำแล้วเกิดความสุขที่แบบว่าไม่ต้องกินข้าวก็อิ่มได้ บางครั้งเวลาเราได้แบ่งปันหรือเวลาเราได้อุ้มผู้ป่วยเนี่ยซึ่งเขาไม่มีคนที่จะอุ้มหรือหาคนอุ้มยากเนี่ยเห็นเขารู้สึกมีความสุขหรือว่าญาติเขาเองก็ซาบซึ้งบางครั้งคนที่เราอุ้มอ่ะ เขาแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะคือ น้ำตาเขาไหลอะนะ
อืมอืมอืม
คือแบบบางคนเนี่ย ตอนที่พ่อเขายังอยู่อ่ะพ่อเขาอุ้ม แต่พอแม่เขาตายแล้วเนี่ย
ไม่มีคนอุ้มเขา
ไม่มีคนอุ้มครับส่วนแม่ก็แก่มากแล้วก็อุ้มไม่ไหว พอผมไปเจอแบบนี้ปุ๊บ ผมก็อาสาขออุ้มแล้วกันครับ
อืม
คืออุ้มก็ขอโทษนะครับคือ ไม่ต้องเกรงใจหรือไม่ต้องเกรงนะครับเวลาผมอุ้มเพราะอย่างน้อยๆมันปลอดภัยแล้วขึ้นรถมันก็ไวเพราะว่าผมเห็นว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่ว่าเมืองยิ่งเจริญเจริญมากๆศีลธรรมก็
เริ่มถดถอยลง
เริ่ม ถดถอยลงถดถอยลงครับครับ
ใจคนก็เริ่มต่ำลง อืม
ทีนี้เหมือนการทำบุญก็เหมือนกันก็เขาเรียกว่าทำได้ในทุกๆสายอาชีพโดยที่ไม่ต้องรอบางคนนี่ว่ารอให้เกษียณก่อนเพราะไม่ว่างงานยุ่งแต่พอเกษียณแล้วก็ทำบุญได้
อืม
สองสาม ครั้งเป็นมะเร็งตายแล้ว
อุ้ยตาย
บางคนบางอาชีพก็บอกว่าอุ้ยยังไม่รวยเลยจะทำได้ไงรอให้รวยก่อน
เออ เออ
บางอาชีพชาตินี้ก็ไม่ได้รวยบางคนถ้ารวยแล้วก็เผลอๆขี้เหนียวอีก
เออ
เพราะฉะนั้นการทำบุญเก็บเกี่ยวบุญเก็บแต้มไปเรื่อยๆ
อืม
เหมือนเราหยอดกระปุกค่อยๆหยอดไปถ้าพรุ่งนี้เราจะต้องเสียชีวิตเราก็ไม่เสียดาย ครับ
นี่ไงคือทำไป
ครับ
ฟัง
เรื่อยๆ
ฟัง
ครับ
ก็จริง
จริงๆ ฟังจริงๆแล้วมองย้อนกลับมาดูเราตัวเองเนี่ยนะ
ครับ
รู้สึกละอายตัวเอง
ไอ้คุณจะใช้คำว่าเรานะต้องตัวคุณเองคนเดียว
คุณด้วยหนุ่ม
คุณจะไม่ใช่คำว่าลงมาเรา
รู้สึกว่าละอาย
ฮะ
รู้สึกว่าละอายเราไขว่คว้าอยากจะร่ำอยากจะรวยทั้งวันทั้งคืนเออ ไม่เคยคิดจะแบ่งปันให้ใครเพราะเป็นคนที่รักความสบายที่สุดรักตัวเองมากที่สุด
ครับ ครับครับผมครับครับครับขอบคุณครับ
นะขอบพระคุณมากๆครับ
มูไนท์ไปทำบุญ